ตาน้องคมเหมือนยังบาดใจชาย
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะก็มาพบกับต้นอ้อย Channel นะคะ วันนี้น้องอ้อยนะคะ ก็มาอยู่ที่สวนกระเทียมนะคะ วันนี้จะพาพี่ๆมากินยำรวมหมึกอ่าใส่ อะไรนะหมูยอนะคะ แล้วก็มีผลไม้นะคะ แล้วก็แขกรับเชิญของเราก็คือคุณพ่อนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณพ่อพาอะไรมาก็ไม่รู้ เราก็ยังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเราคอยดูตอนในคลิปแล้วกันเนาะแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
และอย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊ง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 เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ โอเคเรามาลงมือกินกันเลย กินกันก่อน อันนี้ก็เป็นยำนะคะยำน่าจะเผ็ดมากนะคะ กินนะดูเจ้ามือรู้แต่
ที่จอน
อืม ดูบรรยากาศ
อืม
จืดๆอะ เป็นยังไงบ้าง
อร่อย อร่อยเผ็ดหน่อย
ไม่ ไหนบอกว่าเป็นอะฮะ เป็นกุ้ง
อืมไม่เหมือนกัน
พ่อบอกว่าเป็นกุ้ง
ไม่แก่นพริกแดงแดง
อร่อย อันนี้เป็น หัวไชเท้า หัวไชเท้าอยู่ข้างๆ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าน้องอ้อยก็จะพาพี่ๆมาชมสวน ว่าในสวนน้องอ้อยมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้ขัดน้ำ
เราลองกินแบบ กับผัก มันต้องกินรวมกัน ลองดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหน คำโตๆ
โอ้หมอให้ผลอ่ะมันบานหนู
เผาที่ก็
โคตรเท้า ดูป่ะ
ล่าง
อืม
อืมเขาหมอยุ่มตัน ก็จะเฮ็ด อ่ะ อ่าคราวนี้นะคะ อันคุณพ่อน่าจะมีเพลงเตรียมมาให้ฟัง หรือว่าคุณพ่อ จะเป่าขลุ่ยให้ฟังนะคะ
อืมเอา จะเป่าคุย สักหน่อยกันเนาะ
จะมาโชว์เป่าขลุ่ยนิดหน่อย อันนี้คุณพ่อก็ไม่ได้ฝึกไม่ได้ซ้อมเลยไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะคะ น้องอ้อยบอกว่าอยากกินยำ ตอนเย็นจะไปหานะ พ่อก็รีบเอาหาขลุ่ยมา ฝึกเป่านิดนึง น่าจะได้แบบไม่จบเพลงแต่ว่า
อืม
ลองฟังดูกันนะคะ
ลองดูก่อน
อ่ะ
มันจะ
เพลงอะไรคะ พ่อจะเป่าเพลงอะไร
เพลง อย่างนี้
ลืมแล้ว
เสียงคุยเรียกนาง
อืม
เนาะ ลืมพ่องเพราะว่ามันเมินละนาน ไม่ได้เป่า <coughs> เสียงได้มือถือได้มุ เนาะ
มีบางท่อนแรกๆอืม
มันคุยมันออกดีน่ะ
อืม
มันมันคุยเนี่ยมันเหมือนคุยไม่ คุย ไม่แตะทำไมแตะเป่าง่ายเลยน่ะ <coughs>
แล้วก็คุณพ่อมี
เอา
มีเพลง
เอาเพลงเพลงเนาะ
มีเพลงมามอบหนึ่งเพลงนะแต่เดี๋ยวก่อนแต่ว่าน้องอ้อยอ่ะยังไม่ร้องนะคะแต่ว่าจะต้องฝึกเอ่อ
อ่า
กับมโหรีของพ่อก่อนต้องมาฝึกด้วยกันก่อนถึงจะออกคลิปได้ ไม่งั้นนี่คนร้องไปอีกอันนึงคนเป่าไปอีกทางนึง มันต้องมาซ้อมด้วยกัน
ขึ้นห้วยลงดอยเออ แล้วก็ <coughs>
อ่ะ
ห้องอ่ะเนาะแล้วก็
เพลงอะไรเอ่ย
เพลง ของ พระเอกสมัย ก่อนเนาะเพลงของ เพลง คลองแสนแสบ สมัยพระเอก เจ้าลอยกับ เลียม <coughs> อกพี่กลัดน้องพี่มองดังคลองเส้นแสบ เจ็บจังดังน้ำยอกแสบ แสบ แสบแสนจะทน โอว่ากังหัน ทุกวันมันพัดสะบัดบน อยากจะรู้จิตคน จะหมุนกี่หนต่อวัน ย่างเดือนสิบสองพระคลองจึงนองน้ำหลัง อยู่ไกลกันคนละฝั่งฝั่ง ยังลองสั่งกัน สิ้นเดือนสิบสองน้ำคลองก็แห้งขาดคัน สิ้นความรักจากกัน เหมือนกังหันเปลี่ยนทางลม แสนแสบแสบแสบเปรียบเหมือนชื่อของ นี่คือลวงทองของเหลี่ยมขวัญเขาฝากที่ตรม แต่คลองยังช้ำเหลือไว้เพียงน้ำขุ่นตรมตม ตรมเสียกว่าของ เจ้าจากพี่ไป เจ้าลืมทุ่งนาฟ้ากว้าง เจ้าลืมทุ่งน้ำซ้ำ ลืมทั้งทุ่งทอง ส่วนโจบาทนี้ ไม่มีมีน้ำจึงนองชื่อว่าแสนแสบคลอง เหมือนคนมองต้องแสนแสน จบเพราะว่ามันเพลงนี่มันได้ห้องเหมือนละ เพราะว่าจะลืม ไปลืมมา มันสี่ห้าสิบกว่าปีอะนะ ที่มันได้ห้องนี่ก็ แต่ลูกกำลังฮื้อมาห้องแถบนี้มันก็ยากหน่อย แต่ว่า จะมีแถมเพลงเพราะว่า เพลงจีบสาวเนาะครับเมื่อสมัยนั้นเมื่อหนุ่มๆเนี่ยไปห้องเพลงนี่เพราะว่า ไปจีบสาวนี่ไม่ต้องไปอู้แล้วครับแต่ไปห้องเพลงเอา
จีบแม่
เพลง <coughs> อย่างวะลืมชื่อมันทำนะ อ๋อ มันฮ้องก่อนนะแต่ชื่อมาจำ เชิญก็จริงนะน้องไผมองก็ว่างามสมคิ้วต่ออย่างแถมคอกลมหางตาน้องคมเหมือนยังบาดใจชาย อยากหูว่าบ้านอยู่ไส ผู้ใดเขาเป็นคู่ซ้อนแม้ยามนอนบ่มีละไผกอด สองแขนของอ้ายที่สอดกอดไว้บ่ให้ใครมาตอม หอมลายคือแม่นแก้มนางหอมสางแล้วก็สาวอื่นๆอยากได้ ตัวน้องมาประคองสักคืน เงินแสนเงินหมื่นไอ้บ่ได้ตื่นตามองจบแล้วครับ
จบมือ
<laughs>
อย่า
จบเอา
อืม ปล่อยนะ
ลา ลาแต่กันนะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ เป็นคลิปสั้นๆ แต่ได้ใจความอยู่นะอ่าสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนแต่ก่อนที่จะลาพี่ๆก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
และกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบัาย
สวัสดีคร บ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs>